เปิดไทม์ไลน์ ธ.ก.ส. โอนเงินประกันรายได้ยางพาราต่อเนื่อง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 29 เมษายน 2566 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ชาวสวนยางนะครับ เช็กด่วน ไทม์ไลน์ ธ.ก.ส. โอนเงินประกันรายได้ยางพารา โอนต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่ 13 เมษายน เช็คได้เลยนะครับ ที่ chonkho.inbaac.com เพียงกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก คืบหน้าโครงการประกันรายได้ยางพาราเฟส 4 หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือ ครม. รับทราบ แล้วเดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ระยะที่ 4 วงเงินรวมกว่า 7.6 พันล้านบาท ตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือ ครม. เห็นชอบ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 และล่าสุด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธ.ก.ส. ได้แจ้งโอนเงินประกันรายได้เฟส 4 หลังเที่ยงคืนของวันที่ 13 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ แหล่งข่าวจากกลุ่มสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางประเทศไทย เผยว่านะครับ ได้มีการแจ้งความคืบหน้าประกันรายได้ยางพาราเฟส 4 ของเดือนตุลาคม และเดือนพฤศจิกายน 2565 ธ.ก.ส. แจ้งโอนเงิน 51,293 ราย ของวันที่ 28 เมษายน 2566 หากสมาชิกที่เงินยังไม่เข้า ขอให้ใจเย็นๆ รอรอบต่อไปได้แน่นอน ย้ำ ถ้าสมาชิกยื่นขอขึ้นทะเบียนภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 สามารถตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรเบื้องต้น ผ่านสแกน QR Code หรือผ่านลิงก์ www.raot.co.th/gir/index/ เมื่อคุณสมบัติผ่านแล้วตามเงื่อนไข ก็คือขึ้นทะเบียนเกษตรกรภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ให้ตรวจสอบสิทธิ์แอปพลิเคชันไลน์ที่แจ้งเงินเข้าธนาคารของ ธ.ก.ส. หรือตรวจสอบเงินเข้าบัญชีของแอปธนาคาร ธ.ก.ส. ปรากฏว่าเงินเข้าแล้ว แต่แอปพลิเคชันตรวจสอบธนาคาร ธ.ก.ส. ไม่ได้อัปเดตว่าเงินเข้า เพราะฉะนั้นให้นำสมุดไปรับที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร ธ.ก.ส. หรือตรวจสอบผ่าน ATM ในกรณีที่ไม่มีแอปพลิเคชันบัญชีธนาคารของ ธ.ก.ส. นะครับ ทั้งนี้คนที่ได้รับเงินจะต้องผ่านการรับรองระดับตำบลก่อน คือผ่านรับรองจากผู้ใหญ่บ้านหรือกำนัน ถึงจะมีรายชื่อส่งเข้าธนาคาร ธ.ก.ส. หรือถ้าสงสัยให้สอบถามที่การยางแห่งประเทศไทย สาขาใกล้บ้านนะครับ อนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2566 คณะทำงานกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงยางพารา ได้ทำงานตามมติ ครม. เพื่อกำหนดวงเงินชดเชยประกันรายได้กว่า 6,628 ล้านบาท เกษตรกรผู้ได้รับประโยชน์ 1,604,379 ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ 18,183,764.59 ไร่ มีดังนี้นะครับ ประกันรายได้ยางพาราเดือนตุลาคม 2565 กำหนดราคากลางอ้างอิง ยางแผ่นดิบที่กิโลกรัมละ 11.59 บาท น้ำยางสดที่กิโลกรัมละ 12.23 บาท ยางก้อนถ้วยที่กิโลกรัมละ 1.95 บาท และประกันรายได้ยางพาราเดือนพฤศจิกายน 2565 กำหนดราคากลางอ้างอิง ยางแผ่นดิบที่กิโลกรัมละ 15.25 บาท น้ำยางสดที่กิโลกรัมละ 15.10 บาท และยางก้อนถ้วยที่กิโลกรัมละ 4.06 บาท เกษตรกรชาวสวนยางนะครับ สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้ยางพาราระยะที่ 4 ได้ที่ chonkho.inbaac.com/ นะครับ สำหรับตารางคำนวณการจ่ายเงินชดเชยให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางสำหรับยางแต่ละชนิด กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมานะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านโชคดีนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ